สวัสดีครับผมใหญ่มรดกไทยวันนี้นะครับผมเอาเหรียญอายุครบ 7 รอบหลังสิงห์หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกเป็นเนื้อทองแดงออกปีพ.ศ. 2499 จังหวัดอยุธยานำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับเหรียญที่ผมนำมารีวิวเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักพันปลายถึงหมื่นต้นนะครับผมในความเข้าใจของผมนะครับถ้าเป็นเนื้ออัลปาก้าจะแพงนะราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นต้นถึงหลักหมื่นกลางนะครับผมราคาพระเครื่องนะครับก็ขึ้นอยู่กับสภาพพระช่วงเวลาและค่านิยมด้วยนะครับทางร้านก็ยินดีนะให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับส่งรูปพระมาทางแอปเขียวเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าผมได้ทิ้งลิงก์ไว้ในช่องใต้ข้อความไว้ให้แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับจุดสังเกตด้านหน้าด้านหลังด้านข้างพื้นผิวเหรียญเป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะครับผมบริเวณจุดสังเกตด้านหน้านะครับผมจุดสังเกตแรกเนี่ยผมจะดูนะครับบริเวณตรงพื้นมุมฝั่งขวาตรงกลางนะครับผมบริเวณตรงนี้จะมีเม็ดนะครับผมกลมๆนะลอยคมขึ้นมาบนพื้นเหรียญลักษณะแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงพื้นมุมฝั่งขวาตรงกลางนะครับผมบริเวณตรงนี้นะจะมีเม็ดนะครับผมกลมๆนะลอยคมขึ้นมาบนพื้นเหรียญลักษณะแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตแรกในการพิจารณาของผมนะจะเป็นเม็ดกลมๆนะครับลอยคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้เลยเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่2กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงเส้นรัศมีนะครับผมตรงมุมฝั่งขวาด้านบนบริเวณตรงนี้นะตรงปลายเส้นลวดรัศมีเนี่ยจะมีเส้นแตกคู่กันนะครับผมคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้เดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงมุมฝั่งขวาด้านบนนะครับผมบริเวณตรงเส้นลวดรัศมีเนี่ยบริเวณตรงนี้นะตรงปลายเส้นลวดรัศมีเนี่ยจะมีเส้นแตกคู่กันนะครับผมเป็นเส้นลวดเล็กๆนะคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับผมเห็นไหมครับผมจะเป็นเส้นลวดคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่3กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงตาท่านนะครับผมตรงมุมฝั่งขวาเนี่ยในพื้นตาท่านเนี่ยจะมีเม็ดลอยๆนะครับผมคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้เดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงตาท่านนะครับผมตรงมุมฝั่งขวาบริเวณตรงนี้นะในพื้นตาท่านเนี่ยบริเวณตรงนี้จะมีเม็ดนะครับผมลอยๆคมขึ้นมานะครับผมในร่องตาลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่3ในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่4กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงเส้นลวดอักขระนะครับผมมุมเฉียงล่างฝั่งซ้ายนะครับผมบริเวณตรงปลายเส้นลวดอักขระเนี่ยจะติดกับเส้นลวดจีวรอยู่บริเวณตรงนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงมุมเฉียงล่างฝั่งซ้ายนะครับผมบริเวณตรงเส้นลวดอักขระเนี่ยตรงปลายเส้นลวดอักขระเนี่ยจะติดกับเส้นลวดจีวรนะครับผมอยู่บริเวณตรงนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตนะครับผมที่4ในการพิจารณาของผมนะจะเป็นเส้นลวดนะครับเชื่อมติดกันอยู่บริเวณตรงนี้นะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่5กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงมุมด้านบนฝั่งซ้ายนะครับผมบริเวณตรงเส้นลวดรัศมีเนี่ยตรงพื้นเส้นลวดรัศมีเนี่ยจะมีเส้นลวดขึ้นมาอีกทีหนึ่งอยู่บริเวณตรงนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงมุมฝั่งซ้ายด้านบนนะครับผมบริเวณตรงพื้นเส้นลวดรัศมีนะครับผมบริเวณตรงนี้นะเห็นไหมครับผมจะมีเส้นลวดบางๆนะครับผมขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะครับผมอยู่บนพื้นเส้นลวดรัศมีอีกทีนะอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่ 5 ในการพิจารณาของผมนะเห็นไหมครับผมจะเป็นเส้นลวดบางๆนะครับผมอยู่บริเวณตรงนี้เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมบริเวณนะรูเจาะนะครับผมตรงมุมด้านหน้ากันบริเวณนะครับผมตรงรูเจาะนะครับผมมุมด้านหน้าฝั่งซ้ายเนี่ยลักษณะรูเจาะเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะพลิกนะครับผมรูเจาะมุมฝั่งขวาลักษณะของรูเจาะเนี่ยผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะครับผมมีแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านั้นเดี๋ยวเรามาไล่กันนะครับผมบริเวณนะตรงพื้นผิวเหรียญกันพื้นนะครับในความเข้าใจของผมเนี่ยพื้นรุ่นเนี่ยก็จะตึงลักษณะแบบนี้นะครับผมขอบลวดด้านนอกเนี่ยก็จะยกสูงขึ้นมาบนพื้นเหรียญไม่มากนะแต่บริเวณตรงพื้นมุมล่างนะครับผมจะมีผื่นๆนะครับลอยขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับผมลักษณะเนี่ยจะเป็นเม็ดขี้กากนะครับผมลอยขึ้นมาลักษณะแบบนี้ส่วนใหญ่จะเป็นแต่เนื้อทองแดงนะถ้าเป็นเนื้ออัลปาก้าเนี่ยผิวจะตึงกว่านะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะพื้นผิวเหรียญนะครับผมมุมนะเฉียงล่างฝั่งซ้ายลักษณะของพื้นผิวเหรียญเนี่ยผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะครับผมถ้าท่านลูกค้านะมีพระเครื่องลักษณะแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะครับผมส่งรูปพระเครื่องมาทางแอปเขียวเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่านะผมได้ทิ้งลิงก์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้ข้อความไว้ให้แล้วนะครับผมอันนี้ก็คือพื้นผิวเหรียญนะครับผมมุมฝั่งขวาตรงกลางนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนขึ้นมานะครับผมบริเวณนะพื้นผิวเหรียญนะครับผมมุมนะเฉียงด้านบนฝั่งขวานะเห็นไหมครับผมบริเวณตรงเส้นลวดกระหนกเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดหนานูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับผมแล้วบริเวณตรงเส้นลวดอักขระเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดเล็กนะครับผมคมลักษณะแบบนี้เดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะใบหน้าหลวงพ่อจงนะครับผมบริเวณใบหน้าของท่านนะครับผมก็ต้องจดจำให้แม่นนะครับผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะเส้นลวดลำตัวองค์พระเส้นลวดลำตัวองค์พระเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดเล็กคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะจุดสังเกตที่ผมบอกเนี่ยเป็นจุดสังเกตเบื้องต้นในการพิจารณามุมด้านล่างนะของผมเท่านั้นนะเดี๋ยวเราไปไล่กันนะครับผมบริเวณนะจุดสังเกตนะครับผมด้านหลังกันจุดสังเกตด้านหลังนะครับผมจุดสังเกตแรกเนี่ยผมจะดูนะครับบริเวณตรงตัวเลข9ไทยนะครับผมตรงพื้นเลข9ไทยด้านในเนี่ยจะมีเส้นแตกเป็นแนวนอนอยู่บริเวณตรงนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงมุมฝั่งขวาด้านบนนะครับผมบริเวณตรงนี้นะตรงตัวเลข9ไทยเนี่ยตรงพื้นด้านในเนี่ยจะมีเส้นแตกนะครับผมเป็นแนวนอนนะคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตแรกในการพิจารณามุมด้านหลังของผมนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่2กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงเส้นลวดตัวออ่างนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายบริเวณตรงนี้นะตรงปลายเส้นลวดตัวออ่างเนี่ยจะมีเส้นแตกเป็นแฉกลักษณะแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายด้านบนนะครับผมบริเวณตรงเส้นลวดตัวออ่างนะครับผมบริเวณตรงนี้นะตรงปลายเส้นลวดตัวออ่างเนี่ยจะมีเส้นแตกนะครับผมเป็นแฉกนะเป็นเส้นลวดนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับผมเห็นไหมตรงปลายเส้นลวดตัวออ่างเนี่ยจะเป็นเส้นแตกลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่ 3 กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงพื้นนิ้วเท้าสิงห์นะครับผมตรงมุมล่างตรงกลางนะตรงพื้นด้านในเนี่ยจะมีเส้นแตกเป็นแนวนอนอยู่บริเวณตรงนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมมุมล่างตรงกลางนะครับผมบริเวณตรงพื้นนิ้วเท้าสิงห์นะครับผมตรงมุมด้านในบริเวณตรงนี้นะเห็นไหมครับผมจะมีเส้นแตกนะครับผมเป็นแนวนอนนะเป็นเส้นลวดนูนคมขึ้นมาอยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่ 3 ในการพิจารณาของผมนะจะเป็นเส้นลวดนะครับผมแนวนอนคมขึ้นมาอยู่บริเวณตรงพื้นด้านในอยู่บริเวณตรงนี้นะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่ 4 กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงเส้นลวดตัวออ่างนะครับผมตรงมุมเฉียงด้านบนฝั่งซ้ายนะครับผมตรงหัวเส้นลวดตัวออ่างเนี่ยจะมีเส้นแตกเป็นแนวเฉียงอยู่บริเวณตรงนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงมุมเฉียงด้านบนฝั่งซ้ายนะครับผมบริเวณตรงเส้นลวดตัวออ่างนะครับผมตรงหัวเส้นลวดตัวออ่างเนี่ยจะมีเส้นแตกนะครับผมเป็นแนวเฉียงนะคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตนะครับผมที่ 4 ในการพิจารณาของผมนะเห็นไหมครับผมจะมีเส้นแตกนะครับผมเป็นแนวเฉียงนะคมลักษณะแบบนี้เลยเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่ 5 กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงมุมเฉียงด้านบนฝั่งขวานะครับผมบริเวณตรงเส้นลวดตัวยอหญิงเนี่ยด้านข้างเส้นลวดตัวยอหญิงเนี่ยจะมีเส้นแตกนะครับเฉียงลาดลงมาเล็กน้อยอยู่บริเวณตรงนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงมุมเฉียงด้านบนฝั่งขวานะครับผมบริเวณตรงเส้นลวดตัวยอหญิงนะครับผมบริเวณตรงนี้นะจะมีเส้นลวดนะครับแตกเฉียงลาดลงมาเล็กน้อยนะครับผมเป็นเส้นลวดนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตนะครับผมที่ 5 ในการพิจารณาของผมนะเห็นไหมครับผมจะมีเส้นแตกเฉียงลงมาเล็กน้อยอยู่บริเวณตรงนี้เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมบริเวณนะรูเจาะนะครับผมมุมด้านหลังกันบริเวณตรงรูเจาะนะครับผมตรงมุมด้านหลังเนี่ยลักษณะรูเจาะมุมฝั่งซ้ายเนี่ยก็ต้องจดจำให้แม่นนะครับผมลักษณะรูเจาะเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะพลิกนะครับผมรูเจาะมุมฝั่งขวาลักษณะของรูเจาะเนี่ยผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะครับผมมีแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะเดี๋ยวเรามาไล่กันนะครับผมบริเวณนะตรงพื้นผิวเหรียญกันบริเวณตรงพื้นผิวเหรียญเนี่ยในความเข้าใจของผมเนี่ยพื้นผิวเหรียญเนี่ยก็จะตึงขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับผมขอบลวดด้านนอกเนี่ยก็จะแบนลักษณะแบบนี้นะเส้นลวดตัวหนังสือเนี่ยก็จะคมลักษณะแบบนี้นะครับผมจุดสังเกตที่ผมบอกเนี่ยเป็นจุดสังเกตเบื้องต้นในการพิจารณาของผมเท่านั้นนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณหน้าพื้นผิวเหรียญนะครับผมมุมฝั่งซ้ายตรงกลางบริเวณตรงพื้นผิวเหรียญเนี่ยผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะครับผมมีแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะอันนี้ก็คือพื้นผิวเหรียญนะครับผมมุมเฉียงล่างฝั่งซ้ายถ้าท่านลูกค้านะครับผมมีพระเครื่องลักษณะแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะครับผมส่งรูปพระเครื่องมาทางแอปเขียวเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่านะผมได้ทิ้งลิงก์ไว้ในช่องใต้ข้อความไว้ให้แล้วนะครับอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะฝั่งขวาตรงกลางนะเดี๋ยวผมจะเลื่อน ขึ้นไปนะครับผมพื้นผิวเหรียญนะมุมฝั่งขวาด้านบนเห็นไหมครับผมเส้นลวดตัวหนังสือเนี่ยจะเป็นเส้นลวดหนานะครับผมคมลักษณะแบบนี้เดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะตรงตัวสิงห์นะครับผมลักษณะเส้นลวดอักขระเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้เส้นลวดตรงตัวสิงห์เนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดหนาคมลักษณะแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตด้านหลังในการพิจารณาของผมเท่านั้นนะเดี๋ยวเราไปไล่กันนะครับผมบริเวณนะจุดสังเกตนะครับผมด้านข้างกันบริเวณนะครับผมตรงหูเหรียญนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายด้านบนเนี่ยก็จะเป็นข้างตัดลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมมุมนะเฉียงด้านบนฝั่งซ้ายลักษณะการตัดเนี่ยจดจำให้แม่นนะครับผมเป็นองค์ประกอบในการพิจารณาอันนี้ก็คือมุมนะครับผมฝั่งซ้ายด้านบนนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะตัวตัดนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายตรงกลางลักษณะการตัดเนี่ยจดจำให้แม่นนะครับผมเป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะมุมนะครับผมเฉียงล่างฝั่งซ้ายลักษณะการตัดเนี่ยผมให้ความสำคัญนะครับผมมีแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะตรงตูดเหรียญนะครับผมมุมนะครับผมฝั่งซ้ายตรงกลางนะเหรียญที่ผมนำมาทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักพันปลายถึงหมื่นต้นนะครับผมเดี๋ยวผมจะพลิกนะครับผมบริเวณนะตรงหูเหรียญนะครับผมมุมฝั่งขวาบริเวณนะครับผมตรงหูเหรียญมุมฝั่งขวาเนี่ยก็จะเป็นข้างตัดลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะมุมนะครับผมเฉียงด้านบนฝั่งขวาลักษณะการตัดเนี่ยจดจำให้แม่นนะครับผมเหรียญรุ่นนี้นะค่อนข้างที่จะหนานะครับผมถ้าเป็นเนื้ออัปปาก้าเนี่ยราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นต้นถึงหลักหมื่นกลางเลยนะอันนี้ก็คือบริเวณนะครับผมตัวตัดนะครับมุมฝั่งขวาตรงกลางนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะมุมเฉียงล่างนะครับผมฝั่งขวาลักษณะการตัดเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้เหรียญรุ่นนี้นะครับผมค่อนข้างที่จะหนานะครับผมถ้าเป็นเนื้ออัปปาก้าเนี่ยในความเข้าใจของผมเนี่ยผิวจะตึงนะถ้าเป็นเนื้อทองแดงเนี่ยก็จะมีผื่นๆลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือบริเวณนะครับผมตรงตูดเหรียญนะครับผมมุมฝั่งขวาตรงกลางนะอาการรีวิวของผมนะครับเป็นการรีวิวให้ความรู้เบื้องต้นในการพิจารณาเรื่องพระเครื่อง
ถ้าทุกท่านชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยกำลังใจของทุกท่านนะครับจะทำให้ผมเนี่ยรีวิวพระเครื่องนะครับตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักล้านนะครับถ้ามีโอกาสทางร้านก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับถ้าทุกท่านนะครับจะโทรมาผมก็ยินดีรับโทรศัพท์ด้วยตัวเองถ้าทุกท่านรักในพระเครื่องเราคือเพื่อนกันขอบคุณทุกท่านมากครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ